ครับผม สวัสดีครับผม เดี๋ยวพามาแกะทุเรียนเกาะสมุยครับผมลูกเนี้ย น้ำจะออก
หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ
เหลืองๆครับ เหลืองๆซีดๆหน่อยครับ แก่จัดครับลุงเนี่ยเดี๋ยวมาดูเนื้อกันครับ เนียนๆเลยครับผม ลงตลาดหนองใหญ่ครับวันนี้ ไปหัวคนแก่ครับผมไม่มีที่ลงอีกแล้วครับ
รับประกันเนื้อเลยนะพี่
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าไปใหม่ครับผม มีของระยองพี่แล้วก็ทำสิงเกาะสมุย ครับผม ร้อยสามสิบของระยองพี่เนี่ย ใช่ใช่
เจ๊ซื้อกี่กระบะ นะ เอาเกาะสมุยหรือระยอง
เจ๊ก็เอาเกาะสมุยครับผม
ดีกว่า
มันนะพี่อร่อยนะ เนียนๆเลยครับ เนี่ยพี่ เกาะสมุย
โอเค หมดเอ๊ะแล้วเมื่อไหร่จะทำแปลงขายเนี่ย ไปของ
เนี่ยพี่เนื้อของระยอง ภูเดียวผมก็ขายเพราะมันไม่มีไม่มีเพื่อน
ฮะ นี่เหรอ
เออไม่มีเพื่อนเนี่ย
ขายไปเลย แกะแกะแกะเพิ่มเลยป๊อป
แกะอีกสักสองมันต้องแกะ หาลูกที่มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดู
กล่องละสามภูอ่ะ ดูก่อนได้ครับพี่ทุเรียนไหมครับ
นี่ครับ
ทุเรียนไหมครับพี่
พระอยู่เจ๊ชอบ มาอีกแล้วคนละพระ เหรอ วันนี้ร้อยสามสิบอ่ะ
มันเป็นของระยองค่ะ
เนื้อดีนะพี่
เนี่ยได้อย่างนี้เลยพี่เนี่ยอันนี้ภูนี้ของระยอง
ระยองดีกว่า
หวานมันพี่
เนี่ยพี่มีภูเดียวนี่ก็ขายพี่เนี่ยภูนี้ก็ขาย เนี่ยภูนี้ก็ขายพี่
ไออันนี้ของอะไร
ของระยองพี่
เหรอ จะปูเดียวทำไมก็ซื้อไปทั้งลูกเลยสิ
เลือกได้เลยพี่อันไหนที่เป็นขีดอย่างเงี้ยสุกครับ
เออพร้อมพร้อมพร้อมกินพรุ่งนี้
เนี่ยเป็นขีดอย่างเงี้ยสุก พรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวจะเป็นพรุ่งนี้
เหรอ
เออเนี่ยพรุ่งนี้เย็น
เนียนอยู่นะครับ สีมันจะออกครีมๆครับ
ก็ต้อง เราต้องเอ่อเชื่อเจ๊เขาว่าเจ๊เขาประสบการณ์เยอะกว่าเรา
ครับผม บรรยากาศครับผมลงตลาดนัดหนองใหญ่ครับผมคนกำลังเดินครับ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ดีประเทศเจ๊อันนี้ยังไม่
เนี่ยจะดิ
แล้วเนี่ย
พี่เมย์ดูลูกนี้หน่อยพรุ่งนี้สุกไหม
ครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับ